ให้เจ้าปู่องค์ดำสำเร็จจันทาพญานาคราชนะครับองค์ดำผู้ประทานพรเปิดทรัพย์บารมี แห่งแม่น้ำโขงแถวนี้อยู่ใกล้ๆปู่เด้อลงไปเอาทรัพย์มาขึ้นให้ลูกหลานสร้างวัดสร้างวาพระศาสนาหน่อยเด้อวันนี้ลูกหลาน ได้ทำสร้างวัดพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองขอให้มีทรัพย์สมบัติไหลมาสถานที่นี้ให้มีทรัพย์ในการจัดงานพิธีบวงสรวงใหญ่ที่จะถึงนี้ มีทรัพย์ในการสร้างวัดพระศาสนาเพื่อน้อมอุทิศบุญกุศลให้แก่ทวยเทพเทวดาทุกตนทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ จงมาอนุโมทนาบารมีเจ้าปู่องค์ดำสาริกจันทาพญานาคราชมาประทานพรณกรณีด้วยเถิด เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออยออย เข้ามาข้างในต้นพาขึ้นมาเออ
อ่อนอ่อนหอมเกศอ่อนอ่อน ล่ำโสมล่ำสีพันดอนมาขอพรองค์นาคาเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้ารักษา บัดนี้ฟังเด้อ พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันทาทาน ศิรการกราบไหว้ สัตนาคไทยพอนาคา เด้อท่านเอ๋ย
อัน เจิญ ทิพ เต
อ่ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวนั่นพระเดี๋ยว
ฟ้า
ไปจ่ายได้
มา ผสม สอง ลา มนคา อัน เจิญ เจ้าเอ๋ย ยอขัน เจิญมิ่ง
แต่ถ้าไปรำกับเด็กก็ไปเลยเด้อเออไปออยไปรำกับเด็ก
ไม้
ไปเออไปรำกับเด็กก่อนก็ได้ ถ้ารำเด็กก็รำกับเด็กเหรออยู่ในไม่รู้ เอองั้นก็ไปรำกับเด็กก่อน
มวลหอ